มื้อนี้ก็ผ่านมาทางบ้าน น้องสร้างอีกแล้วครับ สิมากินก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้อีกแล้วมื้อนี้ นะครับเบิ่งว่ารสชาติมันสิคงที่บ่ นะครับฮอดแล้วฮอดแล้ว ก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้เจ้าเก่าเจ้าประจำโอ้ตำรวจก็มากินแสดงว่าแซ่บอยู่คันตำรวจจัมโบ้
จัมโบ้เอาเส้นยังเข้ามาเนี่ย
จัมโบ้หนึ่งเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กจัมโบ้
แล้วก็ วุ้นเส้นธรรมดา
ได้ค่ะ
ครับ จัมโบ้ ธรรมดา โอ้
โอ้ย <laughs>
เหลือส่ำนี้ละ เหลือ
เบิ่งเอาสิมันสิแซ่บขนาดใด
เกี่ยงคือคือว่า
อืมเบิ่งเอามันสิแซ่บขนาดใด
เอาหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เดินทางต่อนะครับ รสชาติก็บ่เปลี่ยน นั่นคือเก่าได้หลายคือเก่า กินก็แซ่บคือเก่าอยู่ดอก มายามใดแวะกินยามนั้น นะครับกินแต่บักจัมโบ้นี่ล่ะ ว่ากันกิน พิเศษก็กระเทือน เอาเอียไปเลย
เหียบ่ล่ะ ลำลำเจ้าอยู่ไหนอะ
หลัง
ค่าของค่าโดน
บริเวณลานจอดรถก็โอ้ไดโนเสาร์กับลูกกับเต้าหลายคักเนาะครับ เบิ่งเอา จักมาแต่ไสกะดอกกะเดี้ย เต่ายังมาหลายกะดอกกะเดี้ยแท้ เบิ่งเด้อ มีเป็นสิบเป็นซาวโตโลด อยู่ในน้ำก็มีพู้นน่ะ กำลังเชื่อมอยู่พู้นไดโนเสาร์ซุมหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่คัก ครับเขื่อนลำปาวก็น้ำขึ้นสูงนะครับขึ้นสูง สูงกว่าทุกเที่ยที่เคยมานะครับขึ้นจน สิติดถนนแล้ว นะครับแพก็ คือเห็นนี่ล่ะมาใกล้ฝั่งแล้ว นะครับ คาเฟ่อาหารเครื่องดื่มก็เปิด นี่ก็แสดงว่ากำลังต่อแพอยู่ก็มี นะครับผู้ใด บ่ทันมาก็ให้มานะครับ มายามใดก็ยังสวยงามคือเก่าอยู่ สะพานเทพสุดา แต่อาหารการกินก็ ยังหลายคือเก่านะครับยังนับมื้อหลายไปกว่าเก่า ขึ้นสะพานเทพสุดาแล้วครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว สะพานเทพสุดาก็ ยังความยาวส่ำเก่านะครับบ่บ่ใหญ่บ่ยาวไปกว่าเก่า นะครับทั้งสองพัน สี่สิบเมตรทั้งสองกิโลกว่าอยู่คือเก่า นะครับความสวยงามก็ยังคงเดิมนะครับสองข้าง สะพานเนี่ย นะครับยังคือเก่า นะครับมีความสวยงามคือเก่าอยู่
ใช่ เห็นหน้าเจ้าของ
ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นทาง อ่าฝั่งทางสหัสขันธ์นะครับ สหัสขันธ์ นะโอ้พระเจ้าก็มาจอด เซลฟี่กันคือเก่านะครับ ครับสภาพ น้ำท่วมนะครับแถวถนนสาย อ่าล่องค่ำ ล่องค่ำไปบ้านบ่อนะครับท่วมประมาณนี้นะครับ ท่วมคัก ปีนี้ ท่วมเบิดที่เบิดแดน น้ำท่วมไร่นาสาโท